ชานชาลาที่สามระมัดระวังอันตรายขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาขบวนที่สองสามด้วยครับขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาขบวนที่สองสามนำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาที่สามยืนในห่างจากเส้นสีเหลืองชานชาลาที่สามครับ
ยี่สิบ นาฬิกาห้าสิบนาที วันนี้สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขบวนที่กำลังเข้ามาขบวนยี่สิบสาม
โปรดทราบนะคะผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษ
อีสานวัฒนา
อีสานวัฒนาขบวนสองสามกรุงเทพอุบลราชธานีมีตั๋วโดยสารแล้วรอการโดยสารในชานชาลาที่สาม
กรุงเทพอุบลราชธานี
Attention please passenger with to travel by the special express train number
อ้าวคันนี้ไม่ใช่
two three from Bangkok to อุบลราชธานี
นะฮะ อันนี้เป็นหัวรถจาก
Please wait for the train on platform number three platform number
ที่มากับขบวนหนึ่งศูนย์สองนะครับสี่หนึ่งสี่เก้า มาตอนไฟดับนะฮะ ไม่เห็น นะเดี๋ยวเรามารอขบวนยี่สิบสามกันต่อ อ่าอันนี้ขบวนจริง มาแล้ว ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ขบวนยี่สิบสามอีสานวัฒนา เข้าเทียบชานชาลาที่สาม พร้อมรับผู้โดยสารเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานี ฮิตาชิทำขบวน จอดแล้ว ผู้คนก็เริ่มขึ้นรถ
ลำที่สามขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอีสาน
ฮิตาชิสี่ห้า
วัฒนาขบวนที่สองสามกรุงเทพอุบลราชธานีมีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถ
หนึ่งห้า รับหน้าที่ นำพาขบวนรถไปจังหวัดอุบลราชธานี
ให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะในชานชาลาที่ สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาขบวนที่สองสามกรุงเทพอุบลราชธานี
ผู้โดยสารขึ้นรถเกือบหมดแล้วเหลือทางด้านท้ายขบวน
มีตั๋วโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ขบวนนี้จอดไม่นาน เพราะว่าไม่มีสินค้า
Attention please the train on platform three train number two three from Bangkok to อุบลราชธานี
ไม่มีสัมภาระ ใดๆที่จะต้องขนไปกับตัวรถ
Thank you.
ผู้โดยสารขึ้นก็พร้อมได้เลย
ขบวนสองสามรอทางขบวนรถทางตอนหน้าค่ะขบวนสองสามรอทางขบวนรถทางตอนหน้าค่ะ
ไม่เหมือนรถขบวนทั่วไปที่จะมีรถสินค้าไปด้วย
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาขบวนสองสามมีตัวโดยสารเป็นที่
จอดที่หนึ่งก็ขนสินค้าขึ้นลงใช้เวลานาน ผู้โดยสารขึ้นรถหมดทุกคนแล้ว ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาที ตอนเข้าจอดนั้น ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีใช้เวลาสองนาที จอดแล้วก็ ผู้โดยสารขึ้นรถ รอออกอย่างเดียว ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีส่งตั๋วแล้ว พร้อม
ได้เวลาของสถานีจะปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษ
โอ
สารวัฒนาขบวนสองสามออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้ว
้ เสียงหวีดเหมือนคนท้องเสียเลย
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีบางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานี
สัญญาณไฟมาแล้ว ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
อุบลราชธานีสถานีโตบางขี station thank you ในชานชาลาที่สองระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะที่สักครู่จะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ที่จะนำลำดับขบวนที่สู่สุราษฎร์ธานี
รถจาก ฮิตาชิเอช ไอ ดี
เข้าสู่สถานีชานชาลาที่สองรอรับแยกที่สองท่านได้
คันนี้มูลค่า เจ็ดสิบห้าล้านห้าหมื่นเก้าพันกว่าบาท เครื่องแรงแรง ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งห้า โอ้ รถสุราษฎร์ กรุงเทพ สวนเข้ามาพอดี รถเยอะ เดินทางโดยปลอดภัยทุกท่าน อีสานวัฒนา กรุงเทพอุบลราชธานี
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทาง บางซื่อก่อนลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่วางอยู่บนที่หรือใต้ม้านั่งที่นำติดตัวมาลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ Welcome to Bang Sue Station. Please check your belongings before leaving
ดูสุดท้ายแล้ว
Thank you.
เดินทางโดยปลอดภัย